ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีกันอีกรอบครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะข่าวตำรวจและท่องเที่ยวเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานไกลนะคะ จังหวัดชลบุรีมาหาอาจารย์มงคลชัยนะคะ ซึ่ง มาเจาะชีวิตท่านหน่อย ไปสืบมาว่าท่านมีพระเยอะ แล้ววันนี้ก็ออกไปหลาย หลายหลายคลิป หลายรุ่น หลายเหรียญซึ่ง บางเหรียญบางคนยังไม่มี นะคะ อาจารย์ท่านมีข้อเปรียบเทียบให้ ท่านผู้ชมฟังเยอะ ตอนนี้วันนี้เราก็จะออกอีกรุ่นนะคะ รุ่นแรกของ หลวงปู่กลวยนะคะ ซึ่งหายากมาก
สอง
2504 นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังอาจารย์อธิบายนะคะ เพราะว่าตัวหมวยเองก็ต้องมาขอความรู้จากอาจารย์เช่นกันนะคะ
ครับนี่เป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับเขาเรียกเนื้อทองฝาบาท
ค่ะ
จะเป็นรอยแกะนะครับงานก็เหรียญ ที่จะให้ดูก็เป็นเหรียญแกะนะครับ ต้องดูคำว่าเหรียญแกะบล็อกแกะนะครับนี่เม็ดลูกตานะครับ เป็นร่องรอย ลูกตาคือ แกะโบราณน่ะ ดูการแกะ การแซะ นะครับ ดูไปทุกๆส่วนนะฮะอันนี้สนิมก็เริ่มได้แล้วสนิมขึ้นแล้วนะครับ นะครับ สนิมจะออก อมเหลือง อมแดง อมเขียวนิดๆนะครับนี่คือสนิมเหล็กนะครับตัวเนี้ย นี่คือสนิม
มีสนิมที่เก่ามากเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับนี่เก่าละนานละ คือได้อายุ พระนี่ สนิมทำไมขึ้น เจอความร้อน เจอความชื้น เพราะอยู่ในห้องผมเปิดแอร์มั่ง เปิดมั่งไม่ได้เปิดมั่ง นะครับเพราะเปิดแอร์มันก็เป็นความชื้น
ค่ะ
เวลากลางคืนน่ะ
ค่ะ
ความชื้น เสร็จแล้วกลางวันปุ๊บร้อนไม่ได้เปิด ก็จะขึ้นสนิม
ค่ะ จุดหลักๆเลยค่ะ อาจารย์ที่ดูยังไงถึงจะรู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้อะค่ะ
เราจะดู เก๊แท้นี่จะดูยังไง
ค่ะ
เก๊แท้นี่ผมแนะนำว่า <coughs> เหรียญเนี่ยเราต้องเอาเข้า หลักวิทยาศาสตร์คือพิสูจน์ ธาตุ และธาตุของโลหะ อยู่ในเหรียญนี้ ว่า เนื้อที่ ท่านสร้างนี่เป็นเนื้อ ทองฝาบาท นะครับ รู้ว่าทองฝาบาทปุ๊บเราเอาไปยิงค่ามาตรฐานเลยว่า ใช่เนื้อนี้ยุคนี้ไหม
ค่ะ
ยุค2504ไหม
ค่ะ
ถ้ายิงออกมาปุ๊บแร่ธาตุนี้ตรงกับยุคตรงพศ นั้นแท้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ตรงยุคไม่ตรงพศ โลหะนั้นเครื่องเขาจะบอกได้บอกว่าไม่ถึงยุค
ค่ะ
นะครับมันจะมี โลหะยุคแต่ละยุคมันจะไม่เหมือนกันยุคเก่ายุคใหม่นะครับ
ค่ะ
เพราะการทำเหรียญสมัยก่อนนี้
เหมือน
มันก็เหมือนแบบเหรียญบาทเรานี่แหละมีรอ9มีรอ10นะครับในรอ4รอ5มาครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเหรียญมันจะมีค่ามาตรฐานอยู่ในตัว
ค่ะ
แล้ว ยิงออกมาแล้วค่ามาตรฐานจะไม่เท่ากัน นะครับอันนี้ก็คือผ่านการตรวจแล้วแน่นอนว่าเหรียญนี้ได้ผ่านค่ามาตรฐานทางตรวจโลหะแล้ว ว่าเป็นยุคเหรียญ2504ของหลวงพ่อกวยเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาทนี้ แล้วก็จะมีเนื้อเงินด้วยนะครับเนื้อนิกเกิลนะครับไม่ใช่เนื้ออัลปาก้า ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าผมก็บอกไว้ตอนนี้เลยว่าเนื้ออัลปาก้านั้นเป็นของเทียม เลียนแบบ
ค่ะ
เนื้อนี่จะมีด้วยกันทองแดงรมดำ เนื้อนิกเกิลนะครับ แล้วก็เนื้อ บอลเงินนะครับ
ค่ะ
สั่งทำจากนอก แล้วก็ขอบเป็นขอบฟันเฟืองนะครับเป็นขอบฟันเฟืองแบบสตังค์นะครับแล้วก็ ขอบที่บอกว่าปั๊ม
อาจารย์เลื่อนดูขอบนะคะ ค่ะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรมาวางเนาะเห็นชัด
เห็นไหมคะ
ขอบ เอาอธิบายว่าเป็นบล็อกแกะนะครับบล็อกแกะ
ค่ะ
ง่ายๆ นะครับนี่ก็เป็นรอยขูดรอยแกะ เหรียญนี้ นานพอสมควรนะครับเพราะเป็นรอยสึกผ่านมือมาเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นรอยช้ำเหมือนกัน จากผ่านมาอีกคนหนึ่งกว่าจะมาถึงนะครับก็ผ่านมือกันมาแล้ว เป็นเนื้อทองฝาบาทครับ นี่คือรอยแกะ นะครับเส้นบนเส้น คือแนวเส้นมันจะเป็นเส้นบนเส้นนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นตัวแกะ นะครับ ดูร่องรอยการแกะ ทุกอย่างจะเป็นรอยแกะนะครับ มันจะเป็นชั้นนะครับชั้นนูนขึ้น ลักษณะงานแกะ แต่ถ้างานถอดนะครับพวกนี้จะเรียบไปหมด จะไม่มีสันนูนนะครับจะไม่มีสันขึ้นอย่างเงี้ย นะครับตัวหนังสือก็แกะ พื้นเหรียญก็เนี่ยครับที่ผมบอกพื้นเหรียญต้องมี นะครับ เป็นเส้นๆนะครับ พื้นของเหรียญเป็นเส้นๆ เรามาดูเลขห้า เลขห้าสมัยก่อน เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ เนี่ยครับเป็นรอยแกะ นะครับเป็นปื้นรอยต่อ นี่ก็เป็นรอยต่อ เป็นรอยต่อของยัน นี่เขาเรียกบล็อกแกะ ถ้าบอกว่าขนแมวนะครับ อันนี้ผมบอกว่าคุณกำลังเรียนผิด พลาด กับอาจารย์ที่สอนนะครับ
ขนแมว
ครับ ถ้าว่าขนแมวนี่คือพลาดยังไงครับพลาดที่บอกว่าบล็อกแกะ บล็อกแกะกลายเป็นบอกว่าขนแมว
อืม
ถ้าจะสอนจริงๆน่ะต้องให้ความรู้นะครับความรู้คือว่า ทำมาจากบล็อกแกะ ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นเส้นๆเส้นๆ แล้วบอกว่าเป็นขนแมวอันนั้นคือผิดหลักการในการสอนนะครับ
ขนแมว อืม
ผิดในการสอนนะครับคุณหมวยถ้าไปฟังใครบอกว่า เส้นขนแมวให้คุณหมวยบอกว่าอาจารย์สอนผิดไหม ถ้าเส้นขนแมวมันใช่ไม่ใช่บล็อกแกะเลยคะไม่ใช่ทำมาจากบล็อกแกะเลยคะ
อืม
ย้ำแล้วก็ถามเลยว่าถ้าจะสอนต้องสอนให้ถูกถ้าสอนไม่ถูกแล้วหนูไม่ฟังนะอาจารย์หนูจะสอนอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับเราต้องทำความจริง
บล็อกแกะก็คือบล็อกแกะเนาะอาจารย์
ใช่
อืม
ต้องอธิบายให้มันตรง
อธิบายให้เขาฉลาด
ใช่อธิบายให้เขาเข้าใจง่ายๆบล็อกแกะ
อืมบล็อกแกะ
อย่าไปบอกว่าอันนี้สายฝนเส้นสายฝน
ขนแมว
เส้นน้ำตกเส้นขนแมว
เส้นขนมจีนมาหมดเลย
มัน
นี่
ไม่ได้เลยมันไม่ได้เพราะพวกนี้มันพูดไปแล้วพูดสอนอย่างนี้มันผิดหลักเลยครับคนก็จะจำไงเนี่ยผมก็จำว่าเอ้ยต้องมีขนแมวเอ้ยต้องมีเส้นนั้นเส้นนี้ คนฟังมันก็จะจำไปขึ้นใจแล้วตัวเนี้ย
ต้อง มีหลุมนั่นหลุมนี่เลยนะ
ใช่ จะเอาอะไรมโนไม่ต้องมโนนะครับเราต้องบอกตามความเป็นจริงที่บอกว่าเหรียญนี่มันเป็นมาจากบล็อกแกะนะ อันนี้ถ้าไม่มีเหรียญอีกเหรียญนึงเราก็บอกว่านี่ไม่ใช่นะอันนี้
มันมี ก็มีบางคนก็บอกอันนี้ผมถือว่าเป็นหลุมของผมนะ
บล็อกเกนะ
มีหลุมของตัวเองด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้หลุมอะไรล่ะ
เราต้องพูดให้ความรู้กันศึกษากัน ตามความเป็นจริงรุ่นสู่รุ่นครับ
นี่นะคะ
รุ่นเราไม่มีก็จะรุ่นอื่นเขาอธิบายได้ต่ออีก
ค่ะก็ทุกคนนะคะฟังอาจารย์พูดนะคะอยากมีความรู้จริงๆให้มาเรียนกับผู้รู้จริงๆสอนให้ถูกต้องนะคะ
เนี่ยครับ เส้นจะนูนหนา แต่ถ้าเป็นของปลอมนี่มันจะเรียบ
ค่ะ
พื้นเรียบไปหมดเลย
อันนี้ก็คือบล็อกแกะ
บล็อกแกะนี่ร่องรอยการแกะไหมรอยต่อรอยต่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แกะก็คือแกะนะคะท่านผู้ชม
รอยข้อต่อ ถ้าเข้าใจแกะงานแกะนี่เห็นเขาแกะไหมเขาแกะแบบงานแกะไม้แกะอะไรเนี่ย
ใช่อันที่จริงงานแกะดูง่ายนะคะอาจารย์เท่าที่อาจารย์สอนหมวยมาเพราะงานแกะ
แกะประตู
ยังไงเส้นมันไม่ตามร่อง
มันไม่เสมอมันไม่เสมอ
ทุกส่วนมันไม่เสมอมันไม่เหมือนปั๊มอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ปั๊มก็คือปั๊มนะคะปั๊มก็ออกมาเลยนะคะในรูปลักษณ์นั้นแต่แกะนี่แกะก็คือแกะนะคะเนี่ย แกะเป็นรอยเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง
เห็นไหมครับรอยต่อมันจะมันเนี่ย
รอเรือ
รอยต่อเห็นไหม
ค่ะ
มันจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็น CNC มันจะไปกันหมดเลยเป็นพื้นเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
จะขึ้นเป็นตัวเดียวกันหมดจะไม่มีร่องรอยการต่อ
ใช่
จะไม่มีรอยต่ออย่างเงี้ย จะไม่มีหักมุมอย่างเงี้ยเพราะ CNC มันจะหักมุมไม่ได้
ค่ะ
มันจะต้องไปของมันแบบเราเขียนตัวหนังสือนี่ไปเลย เพราะมันเป็นเหล็กหมุนไป
เพราะฉะนั้นนะคะการเล่นพระเหรียญนี่นะคะ ต้องรู้ก่อนว่าองค์ครูองค์แรกเลยเนี่ย องค์ที่ออกมาจากวัดจริงๆเนี่ย เป็นแกะ หรือปั๊มใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
นี่อันนี้ข้อนี้สำคัญนะคะท่านผู้ชม
ต้องเป็นงานแกะปั๊ม
เพราะว่า ใช่ต้องเป็นงานแกะปั๊ม ต้องออกมาในลักษณะนี้นะคะเอาส่องดูดีๆนะคะท่านผู้ชมถ้าคิดว่าตัวเองจะพลาดรีบเข้าศูนย์ ตรวจเลยนะคะแล้วก็มาวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะใครอยู่ใกล้อาจารย์นะคะมาหาอาจารย์ได้เลยว่าอาจารย์ส่องให้ผมหน่อยผมไม่มีกล้องส่องเหมือนอาจารย์มาได้เลยนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ
ยินดีที่จะนะครับให้ความรู้ให้การศึกษา ไปด้วยกันนะครับ
เพราะว่าอาจารย์มงคลนี่ท่านจะยึดมากยึดบอกว่า
พร้อมที่จะให้แนะนำนะครับ
ผมขอเอาความจริงพูด เพราะว่าผมแก่แล้วผมไม่ใช่เด็ก ผมไม่อยากไปนอนคุก
อันนี้เรื่องจริงครับ คนเราอายุก็มากแล้วบั้นปลายชีวิตก็เหลือไม่มากแล้ว
ค่ะ สอนก็สอนสิ่งดีๆให้ลูกหลานไปเนาะ
นะครับเราก็ต้องเอาความรู้ให้คนรุ่นหลัง
ค่ะ
ไม่เอาความเท็จผมจะเอาแต่ความจริงมาเปิดเผย แล้วใครบอกจะ อยากจะเถียงอยากจะอย่างนั้นอย่างนี้กับผมมาหาผมเลย
ค่ะมาเถียงกันได้นะคะมาเถียงกันได้
มาหาผมเลยอยากได้ความรู้มาหาผมเดี๋ยวผมจะบอกให้อะไรคืออะไร
อืม ค่ะ
นะครับประวัติศาสตร์เราก็มีแต่เราไม่อยากจะเปิดนะครับ
ค่ะ
พอเปิดไปปุ๊บนะครับเดี๋ยวก็โดนลบอีก เพราะผมโพสต์ไปแล้วบางคนเขาก็ลบเลย ขนาดประวัติศาสตร์เก่าๆก็ลงมาปุ๊บ
ทำไมต้องลบอะคะ
ลบทิ้งไปเลยไม่มีเลย
อ่า
เพราะเขาไม่อยากให้ข้อมูลเนี่ยมันโผล่ไปเพราะว่าเขา มันไปกระทบเขา
โอ้ไม่ได้นะคะนี่หมวยออกเป็นเรื่องเป็นราวไม่มีใครมาลบของหมวยได้นะ <laughs> ลบใครลบมาใครบางอาจมาลบของหมวยนี่หมวยฟ้องอย่างเดียวนะคะ
บาง <coughs> บางคนเนี่ยมี นะครับ
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเส้นต่อเห็นไหม เนี่ยเรียกว่าบล็อกแกะจะเป็นเส้นต่ออย่างเงี้ย ก็เส้นนูนเส้นบนเส้นเนี่ยมันนูน จะดูง่าย
นี่นะคะ
เรื่องโลหะเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าโลหะอะไรแต่เรามองด้วยตาเปล่าเรารู้แล้วว่าเป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็เข้าเครื่องวิทยาศาสตร์ให้เขาเอ็กซเรย์อีกทีนึงก็ยิงตรวจสอบค่ามาตรฐาน
อืม ค่ะ ตอนนี้มันง่ายมากนะคะอาจารย์เพราะว่าเครื่องมันจับได้ค่ะ
ครับ
มันง่ายมากเลยวิทยาศาสตร์ตอนนี้คือคุณใครก็ช่างอ่ะ คุณจะมาเถียงวิทยาศาสตร์นี่คุณเถียงยากอยู่นะคะอันนี้ต้องเรียนให้ทราบตรงๆนะคะเพราะว่าแต่ก่อนหมวยก็งมโขงเหมือนกันเลย แต่พอมีวิทยาศาสตร์เข้ามาหมวยก็เป็นคนฉลาดขึ้นมาทันทีเลยเหมือนกันนะ
ใช่เพราะทุกวันนี้โลกมันพัฒนาไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ สมัยก่อนทีวีเรามันขาวดำนะครับเดี๋ยวนี้มันทีวีสี
ใช่ ค่ะ
จากทีวีก็จะไม่มีใครดูแล้วตอนนี้เพราะโทรศัพท์ทุกคนมันมีหมดเลย
มาดู มีหมดเลย
คุณอยากดูข่าวสารอะไร
ไม่ต้องแบก
ครับไม่ต้องแบกคุณยกมาคุณอยากดูช่องไหนคุณดูได้เลยกดเข้าไปดูได้เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ง่ายมาก
เพราะโลกมันวิวัฒนาไปแล้วเราก็ต้องตามให้ทันโลกนะครับอย่าไปงมโคงนะครับรุ่นเก่าๆอย่าไปงมโคงท่านโดนหลอกมาเหมือนกัน นะครับไม่ว่าแต่ท่านผมก็โดนแต่ว่าผมพัฒนาตัวเอง ผมไม่นิ่งผมไม่อยู่กับที่อะไรใครบอกว่าดีผมก็พยายามที่จะเข้าไปศึกษา นะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาถามว่าเราจะรู้ไหมเราอวดรู้ แล้วเราจะรู้ไหม ถ้าเราอวดรู้นะครับเขาจะไม่มาสอนเรา นะครับเขาจะไม่มาสอนเขาจะไม่มาบอก ฮะถึงเรารู้เราก็เก็บไปในใจไม่ต้องไปพูดอะไรนะครับถ้ามันไม่ถูกเราค่อยแย้ง ไม่ใช่ว่าแย้งไปเรื่อยพูดไปเรื่อย เราต้องมีองค์ความรู้และต้องมีความเชื่อมั่นว่า มีประวัติไหม ถ้าเขาพูดประวัติมาปุ๊บเราไม่รู้หรือเราเงียบเลยแต่ถ้าเขาพูดประวัติมาเราฟังเขาเราจะได้ความรู้ ครับทุกอย่างมันมีความรู้มีประวัติการสร้างที่มาที่ไป อย่างเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพ่อแม่เรามีไหมเราไม่ได้เกิดมาจากกอไผ่ บรรพบุรุษเรามีพ่อแม่เราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเขาก็ต้องไล่ไต่ถามไปถึงนู่น อย่างเหรียญมันสร้างมาเอาเหรียญเกมออกมาได้ไงเขาก็ต้องรู้ว่าสร้างหรือไม่สร้างประวัติมีไหมเขาก็ต้องรู้ว่ามี แต่บางคนพยายามกลบเกลื่อนประวัติมี หลวงพ่อคูณนี่สร้างมาเท่าไหร่ และหน้าตาอย่างนี้มีไหม มีแต่ของเก๊มีไหมมีของเก๊ใครเล่น ก็อยู่ในพวกที่เขาอะผลประโยชน์แล้วว่าหลอกล
ค่ะ
วงคนที่ไม่รู้ นะครับเอาความเท็จ มาใส่ ชี้จุดชี้ตำหนิชี้ขอบ
อีกอันนึงมันก็ไม่ยากนะคะ คือถ้าอยากรู้ว่าเรียนไหนเขาสร้างจริงไม่สร้างจริง Google ไม่โกหกค่ะ
ครับ
พี่กูไม่โกหก
แน่นอน
อ่า
หลักวิทยาศาสตร์นี่เชื่อมั่นได้
ค่ะ
ขึ้นลงขึ้นศาล
ค่ะ
เขาก็ต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์ เขาก็ต้องค้นวิทยาศาสตร์ คืออะไรนะครับหลักฐาน
ค่ะ
นะครับเส้นผมเส้นหนึ่งเขาก็รู้แล้ว
ใช่ค่ะ
เลือดคุณหยดหนึ่งเขาก็รู้แล้ว นี่
ลายมือเฉยๆเขายังรู้เลยค่ะอาจารย์
ใช่นี่เราพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์บางคนไม่เข้าใจว่าหลักวิทยาศาสตร์เชื่อได้เหรอเชื่อถือได้เหรอ
อืม ค่ะ เชื่อถือไม่ได้ก็คงตรวจ DNA ไม่ได้ค่ะ
บางคนพูดมาบอกเฮ้ยเก๊ ถึงเก๊ก็บอกว่า เก๊ก็มีพุทธคุณ แล้วผมถามหน่อยว่าเก๊มีพุทธคุณได้ยังไง
ค่ะ
เขาขายมานานแล้วก็บอกตั้ง40-50 ปีแล้วเก๊มีพุทธคุณ แล้วทำไมเพิ่งมาพูดตอนนี้บอกว่า เก๊ไม่มีพุทธคุณอ้าวผมก็งงกับคนที่ขายเหมือนกัน
เคไม่มีพุทธ
เก๊มีพุทธคุณเขาบอกว่าเก๊มีพุทธคุณพระเขาน่ะผมก็เลยถามว่าเก๊มีพุทธคุณน่ะเวลาคุณขายเนี่ยคุณถามลูกค้าเขาไหมบอกว่าเก๊ไม่มีพุทธคุณคุณจะซื้อไหม
อืม
รู้ว่าเก๊ใครก็จะไปซื้อแหละครับไม่มีพุทธคุณแล้วคุณมาพูดของคุณเองบอกว่าเก๊มีพุทธคุณเก๊ก็ขายได้ ผมงงกับคำคำนี้ แล้วคนซื้อทำไมไม่ถามเขาก่อนว่าเก๊เอาไหมเก๊มีพุทธคุณ ร้านทองบาง <laughs> ร้านก็บอกว่าของผมทองเคนะของผมทองเคนะเขาพูดตรงๆไม่เหมือนกับเจ๊ตั๊กเจ๊ตั๊กทอง 99.999 สุดท้ายต้องไปนอนที่ไหนนะครับ
นอนที่ฮ่องกงแล้ว
นั่นแหละครับ หา
<laughs>
ที่เองครับทอง 99.9 ปลอมก็คือปลอมแท้ก็คือแท้
เอาง่ายๆนะคะท่านผู้ชมตัวหมวยเองนี่มีธุรกิจขายจิวเวลรี่ซึ่งมันเป็นทองโคลนนิ่งมันเป็นทองเคผสมทองเค
ครับ
มีเพชรมีพลอยแต่เป็นของผสมทั้งหมด พวกนี้เราจะเรียกเป็นเครื่องประดับจิวเวลรี่โคลนนิ่งนะคะ
ครับ
ก็คือมัน เก๊มันไม่ใช่ของปลอมแต่เราต้องพูดให้คนอื่นเขาอย่าไปหลอกเขาว่านี่คือของจริง
ใช่
ของปลอมก็คือของปลอมใครพอใจจะซื้อให้เขาซื้อ
ใช่
นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า ปลอมก็บอกว่าปลอมเก๊ก็บอกว่า
ปลอมก็บอกว่าปลอมคนซื้อก็จะได้รู้
ใช่ค่ะ ขนาดเขารู้ว่าปลอมเขายังซื้อเพราะว่ามันเป็นเครื่องประดับ
ใช่เพราะเขาไม่มีปัญญาจะซื้อพูดง่ายๆ
เออ
ทองราคา 40,000 เอ้ยผมเอาทอง
ค่ะ
ปลอมมาเล่นดีกว่าไว้ทองเคมาเล่นดีกว่าไว้เท่าไหร่ล่ะราคา
ใช่ ใช่
300 500 150ก็มี
ใช่ค่ะ แต่ถ้า
ทุกอย่างมันเลือกได้ใช่ไหม
เลือกได้มันมีน้ำหนักของมัน
แต่ตอนนี้ ขอให้พูดความจริงกับผู้บริโภค
บางคนโทรมาสั่งทองหมวยหมวยบอกว่าเอ๊ะเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าเราขายจิวเวลรี่ คือหนูมีร้านจิวเวลรี่หนูขายจิวเวลรี่แต่มันไม่ใช่ทอง100%นะคะ
ครับ ครับ อันนี้เรามาพูดเรื่องพระ
นี่นะคะ อืม
นะครับเรื่องเหรียญเนี่ยเราก็เอาของแท้มาให้ดู
ค่ะ ค่ะ
มาให้ท่านพิจารณา ให้ท่านมาพิสูจน์ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ชวนเชื่อนะครับ ให้มาดูเลยว่าของแท้เป็นยังไง ถ้ารับไปกับมือคือรับจากผม
ค่ะ
ผมสามารถพิสูจน์ให้ท่านรู้ได้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับเงินท่านแท้ของผมก็ต้องแท้
ค่ะ
นะครับทุกอย่างให้ความรู้กันการศึกษากัน
ค่ะ
เราอาศัยหลักวิทยาศาสตร์ที่จะไม่โกหกกัน
ค่ะ
นะครับเขาไปซื้อเพชรซื้อพลอยเขาก็อาศัยหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะครับแค่คำพูด นะครับมันพูดได้
ค่ะ
แต่เราต้องเอาหลักความจริงเอามาพูดเอามาสอนเอามาค้าเอามาขายกันเราขายความจริง
ก็คือเรา อาจารย์ให้ความรู้เพื่อเผยแพร่นะคะแล้วก็ ทำให้ดูนะคะท่านผู้ชมแต่ไม่ได้บอกว่า ให้คุณเชื่อเรา 100% นะคะเพราะว่าถ้าคุณอยากเชื่อจริงๆคุณอยากจะ เชื่อแบบไหนคุณต้องเดินเข้ามาหาอาจารย์นะคะเพราะเราจะบอกว่าของเรานี่ โอ้ยมันขนาดเลยเราก็ไม่อะไรขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อถืออาจารย์ได้คือท่านอาจารย์ท่านตรวจสอบมาหมด ทุกอย่าง ที่ว่าตรวจสอบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเซมอิเล็กตรอน วัตถุวัตธาตุมีหมดมีทุกอย่าง ความรู้ดีๆนะคะท่านผู้ชมท่านอาจารย์สอนแบบกระจ่างแจ้งแต่ที่ออกให้ดูทุกคลิปที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์ท่านมีใบตรวจสอบและท่านก็ไปตรวจสอบด้วยตัวเองการันตีว่าแท้ 1,000,000% เหมือนกัน
ครับแท้ 100%
ค่ะ
ขอให้มั่นใจ
ค่ะ
นะครับเรามีที่ตรวจสอบให้
ค่ะ
คือใกล้ๆก็อาจารย์ทัศน์
ค่ะ
ชลบุรีถ้าไกลๆหน่อยก็นครปฐมนะครับตีแลบนะครับอันนั้นผมยังไปไม่ถึงคือไกลเกินแต่ผมเอาใกล้ๆนี่แหละ
ค่ะ ใกล้ เอาใกล้ๆเอาใกล้กันเพราะว่าอาจารย์ทัศน์นี่ก็ตอนนี้ก็
นะครับ
มีความได้รับความนิยมแทบจะไม่ว่างเลยตอนนี้
ครับ อาจารย์ทัศน์เราก็ไปมาหาสู่กันได้ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปหาความรู้กันได้
ค่ะ
แล้วก็ฝากถึงอาจารย์ทัศน์ด้วยว่า เราอยู่คนชลบุรีเราก็ต้องอาศัยคนชลบุรี
ค่ะ คนชลบุรีค่ะ
เดินใกล้หน่อยไม่ได้เดินไกลนะฮะ
ค่ะ
หวังว่าได้ชมคลิปนี้อาจารย์ทัศน์ก็คงจะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนกัน
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะอาจารย์
นะครับเพราะกลุ่มวิทยาศาสตร์ของเรานี่มีเยอะนะครับไม่ใช่ไม่มี
ตอน ค่ะ
นะครับ ผมก็อยากเชิญชวนอาจารย์ทัศน์เหมือนกันว่าวันไหนเราก็มานั่งคุยกันสักวันหนึ่ง
ค่ะ
นั่งคุยกันว่า เราจะเอายังไงนะครับเมื่อเราพิสูจน์ได้แล้ว นะครับทิศทางการที่เราจะทำตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใครอยากจะ มาหาผมก็เชิญชวนนะครับผ่านเจ๊หมวย นะครับเจ๊หมวยเบิกบานนะครับ เพราะว่ารู้ทิศทางแล้วว่าผมอยู่จุดไหนนะครับอยากได้ของจริงของแท้
ค่ะ
กล้าการันตีให้นะครับรุ่นสู่รุ่นเลยครับรับประกันให้ยันชีวิตตลอด
ค่ะ
ถ้าเก๊ตรวจมาคืน3 เท่า10 เท่าผมให้เลย
ค่ะ
นะครับเพราะผมที่ต้องผ่านทุกอย่าง
แล้ว ค่ะ
ผ่านอาจารย์ทัศน์ก่อน นะครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่ทุกคนไปหาหมวยได้ทุกเดือนนะคะหมวยจะเข้าตรงนั้นเดือนละ2 ครั้งก็คือไปพร้อมอาจารย์ทัศน์เมืองชลนี่แหละค่ะคือชมรม พระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งอยู่ร้านของท่านวสันต์นะคะสตูดิโอ ของท่านวสันต์นะคะ ซึ่งอยู่ติดวัดราชมงกุฎวรารามนะคะ ซึ่งหมวยก็ไปอาทิตย์แรกเสาร์แรกของทุกเดือนนะคะ ใครอยากไปศึกษาหาความรู้สัมมนากันตรงนั้นไปได้เลยนะคะ พบกับทั้งหมวยและอาจารย์ทัศน์แล้วก็เซียนพระทั่วประเทศไทยได้หลายคนนะคะ คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ